เมื่ออากาศเปลี่ยนแปลงฤดูกาลที่เคยปลูกเพราะปลูกได้อะไรเงี้ยมันก็ยากขึ้น แล้วมันอาจจะเกิดโรคของพืชโรคของแมลงอะไรต่ออะไร ซึ่งเราไม่รู้จักมาก่อน มันกระทบแน่นอนกับเกษตรกรที่ทำคือผลผลิตมันจะได้น้อยลง มันก็จะเป็นปัญหาคืออันนี้ในระดับของผู้ผลิตเขาก็ชาวสวนเขาก็ลำบาก
ก็อาหารที่เราได้ทานที่มันผลิตมาแบบอินทรีย์แบบปลอดภัยเนี่ย มันก็จะ มีโอกาสที่จะลดน้อยลง เพราะว่าจากสภาพแวดล้อมสภาพอากาศที่ทำให้คือมันทนอยู่ได้ยากค่ะ
ก็อากาศก็ค่อนข้างจะร้อนนะคะ แล้วก็พี่สังเกตดูน้ำเนี่ยน้ำจากสระที่เรามีก็แห้งลงเร็ว นะคะ ทีนี้ถ้าเกษตรกรทั่วไปที่ไม่ได้การเตรียมเรื่องของน้ำเอาไว้พี่ว่าคิดว่าน่าจะมีปัญหาค่ะ
ภายใต้การปรับตัวเรื่อง การทำเกษตรยั่งยืนของเกษตรกรเนาะก็คือเราพัฒนาเพื่อให้เกษตรกรมีผลผลิตเอามาที่ตลาดเขียวเนาะขณะเดียวกันเราก็ เชื่อมโยงนะครับกับผู้บริโภคนะครับ ให้ ผู้บริโภคในตลาดเขียวนะครับมีความเข้าใจเรื่อง ปัญหาการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศด้วยนะครับเพื่อที่จะ ได้รับทราบว่ามันการเปลี่ยนแปลงนี้มันจะกระทบกับเกษตรกรอย่างไรนะครับแล้ว ผู้บริโภคจะมีส่วนร่วมในการสนับสนุนเกษตรกรนะครับที่ทำเกษตรกรรมยั่งยืนแล้วก็กำลังพยายามปรับตัวนะครับภายใต้การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศอย่างไรนะครับ
ก็จริงๆแล้วหนึ่ง คือก็เป็นคนชอบทำอาหารมาแต่ไหนแต่ไรแล้วก็เป็นคนปลูกต้นไม้ด้วยนะคะที่บ้านคือปลูกผักทานเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรื่องอาหารปลอดภัยเนี่ยคิดคือด้วยความที่มีคนในครอบครัวไม่สบายคือแต่ก่อนก็ทำทานก็ แต่สมัยก่อนมันไม่มีทางเลือกเยอะเนาะเดี๋ยวนี้ มันเป็นความจำเป็นแล้วนะคะคิดว่าเพราะว่าหนึ่งคือ บ้านเรามันเป็นสังคม <laughs> ผู้สูงวัยคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นคนแก่ค่ะเขาค่อนข้างจะไม่สบายง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่ามันต้องเริ่มจากต้นทางก็เราทำอะไรให้เขาเราก็อยากจะใช้วัตถุดิบอะไรที่มันดีที่สุดเท่าที่เราหาได้แล้วก็จ่ายได้นะคะ
ที่เริ่มหันมาสนใจเรื่องของสุขภาพค่ะ แล้วก็ได้รู้จักกับแม่ก๊อฟเพราะว่าเป็นผู้ปกครองที่โรงเรียนเดียวกับลูกค่ะ ก็รู้ว่ามีตลาดเขียวเมื่อก่อนก็ไม่รู้ ก็ไปซื้อตลาดทั่วไปค่ะ ตลาดทั่วไปผักก็จะไม่ได้หลากหลาย มันจะเป็นผักซ้ำเดิมๆค่ะ แล้วพอมาเจอที่นี่คือมันมีอะไรที่หลากหลาย เราก็อยากจะกินผักที่มันหลากหลายตามฤดูกาล แล้วก็เรากินได้สบายใจ แล้วยิ่งไปดูแปลงปลูกผักที่ทางแม่ก๊อฟทำเกษตรอินทรีย์ค่ะ ก็เราเห็นเราก็รู้สึกเราได้กินผักที่เราทำให้เรารู้สึกสบายใจขึ้น กินได้แบบปลอดภัยต้องเอามาให้คนในบ้านกิน
ก็เริ่มจากที่คนรอบข้างป่วยนะคะอย่างคุณแม่ค่ะ คุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งค่ะแล้วก็พี่ชาย นะคะก็ป่วยเป็นมะเร็งเช่นกัน ก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าการที่เราจะ ช่วยทำให้การรักษาโรคมะเร็งเนี่ยให้ดีขึ้นนะคะก็เกิดจากการที่เราใช้ผักผลไม้ที่ปลอดสารพิษ จะเอามาปั่น ให้เขาทานในกรณีที่เขาป่วยมากไม่สามารถที่จะทานข้าวได้อะค่ะอย่างคุณแม่เนี่ยก็จะทานข้าวไม่ค่อยได้นะคะก็จะปั่นพวกผักผลไม้ซึ่งจะต้องไปซื้อผักเหล่านี้จากตลาดกรีนมาร์เก็ตค่ะเอามาปั่นให้คุณแม่นะคะซึ่งบางครั้งเนี่ยเป็นอาทิตย์เลยอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็พูดนะคะ ว่าทำไมดูแข็งแรงไวจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ภูมิอากาศคือภาวะโลกร้อนหรือว่าโลกรวนเนี่ยก็ ดินฟ้าอากาศมันก็จะเปลี่ยนแปลงฤดูกาลเปลี่ยนแปลงน้ำฝนอะไรมันก็ไม่เมื่ออากาศเปลี่ยนแปลงฤดูกาลที่เคยปลูกเพราะปลูกได้อะไรเงี้ยมันก็ยากขึ้นแล้วมันอาจจะเกิดโรคของพืชโรคของแมลงอะไรต่ออะไรซึ่งเราไม่รู้จักมาก่อนเหมือนกับโรคคนแบบโควิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันกระทบแน่นอนกับเกษตรกรที่ทำคือผลผลิตมันจะได้น้อยลงเหมือนอย่างเมื่อกี้ซื้อของที่ตลาดเนี่ยก็ถามเขาว่าเอ้าของที่เคยเนี่ยตอนนี้มันฤดูนี้มันต้องมีขายแล้วเนี่ยเขาบอกว่าปีนี้มันแล้งมากเลยไม่มีที่ปลูกก็ตายหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นปัญหาคืออันนี้ในระดับของผู้ผลิตเขาก็ชาวสวนเขาก็ลำบากแล้วคนที่ต้องการซื้อทานผู้บริโภคเองเนี่ยก็จะไม่มีอย่างนั้นเราก็จะเหมือนกับถูกบีบให้ไปทานที่มันมียาที่มันอะไรอย่างนั้นนะคะ
คิดว่าเรื่องของสภาพอากาศสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนแปลงทุกวันเนี้ยมันส่งผลในวงกว้างค่ะมันทำให้เรื่องของการเติบโต ของพืชของอะไรต่างๆที่ผลิตขึ้นมาเนี่ยมันก็มีผลกระทบก็อาหารที่เราได้ทานที่มันผลิตมาแบบอินทรีย์แบบปลอดภัยเนี่ย มันก็จะ มีโอกาสที่จะลดน้อยลงค่ะ เพราะว่าจากสภาพแวดล้อมสภาพอากาศที่ทำให้คือมันทนอยู่ได้ยากค่ะแม้แต่พืชเองก็อาจจะเติบโตได้ยากหรือว่าสัตว์เลี้ยงเองก็อาจจะอยู่ได้ยากรวมถึงมนุษย์เราด้วยค่ะก็เป็นผลกระทบที่ต้องตระหนักเลยค่ะ
ก็อากาศก็ค่อนข้างจะร้อนนะคะแล้วก็พี่สังเกตดูน้ำเนี่ยน้ำจากสระที่เรามีก็แห้งลงเร็ว นะคะทีนี้ถ้าเกษตรกรทั่วไปที่ไม่ได้การเตรียมอย่างเช่นข้าวอย่างนี้ใช่ไหมคะข้าวก็ต้องใช้น้ำในการที่ปลูกเขาเยอะพอสมควร ค่ะแล้วก็ผักทั่วๆไปอย่างช่วงบ่ายอย่างเงี้ยค่ะแดดมันจะแรงมาก อาจจะต้องใช้น้ำถึง2รอบในการที่จะต้องลดให้เขาอะค่ะให้ผักค่ะ
ขณะเดียวกันก็ตัวผู้บริโภคก็ ที่มีความรู้ความเข้าใจเรื่องนี้นะครับก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนนะครับในเรื่อง ไม่ใช่แค่เรื่องการสนับสนุนเรื่องที่จะซื้อเนาะแต่ว่าสนับสนุนเรื่องของทั้ง กำลังใจทั้งอะไรหลายๆอย่างนะครับความเข้าใจอะไรต่างๆนะครับในการที่จะ หนุนช่วยนะครับให้เกษตรกรนะครับในเรื่อง การปรับตัวนะครับในเรื่องการทำเกษตรยั่งยืนนะครับให้เขาสามารถ ทำระบบเกษตรแบบนี้นะครับให้ทำได้ตลอดไปนะครับ
เพราะฉะนั้นกลับมาที่ว่าอันแรกก็คือขอบคุณผู้ผลิต อันที่สองก็คืออยากจะช่วยกันส่งเสริมเชิญชวนนะคะ แล้วก็อันที่สามก็คือถ้ามันมีหน่วยงานหรือองค์กรอะไรที่ ทำเรื่องพวกนี้ก็คืออยากจะให้เขาแบบ ทำงานรณรงค์ให้มากขึ้นนะคะเพื่อให้มันเกิดแบบคนมันมี awareness เนาะว่ามันจำเป็นยังไงกับต่อไปแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องว่ากินปลอดภัยแค่นั้น แต่มันหมายถึงการเกื้อกูลกันคนต้นน้ำด้วยหมายถึงว่าคนที่เขาผลิต คนที่เขายอมเสียสละให้เราทำงานเหนื่อยยากกว่าปกติอะค่ะ มันง่ายแค่ฉีดสารเคมีเนาะกับคนที่ต้องมานั่งเก็บหนอน <laughs> เก็บพรวนดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ก่อนอื่นก็จะต้องขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยเพราะว่า ไม่ถ้าเราไม่มีบุคคลเหล่านี้อะค่ะเราไม่รู้ว่าเราจะได้อาหารที่ปลอดภัยแบบเนี้ยมาทานได้ยังไงเพราะว่าให้ผลิตเองแล้วคงไม่ได้หลากหลายแบบนี้อะค่ะอันนี้เป็นต้องขอบคุณจากใจเลยว่าที่มีกลุ่มบุคคลเหล่านี้เพื่อที่จะก่อตั้งให้มันมีตลาดเขียวแบบนี้แล้วก็มี ผลิตภัณฑ์ที่มันปลอดภัยให้เราได้รับประทาน